สวัสดีครับ เหลือเท่าไหร่แล้วครับวันนี้
ตัวละ57
57ราคาเดียวกันเลย
แม่น
57,000นะครับเนาะ ปีจักเดือนแล้วครับแม่นี่แม่ล้น
แม่นี่ประมาณ3 ปีมันเสื่องเลย20 กว่ามื้อ
20กว่ามือแล้วนะครับเนาะเอาผู้ใดมัก
ไปเสื่อง
บามันหูสั่นเอาไปตรวจแล้วนะครับเนาะ
ครับ
อันนั้นยังสาวอยู่
ยังสาว
ท่านได้ผสม ตำนี้บ่มี
บ่มีหยังครับ
เบิ่งเอาได้อครับผู้ใดมักผสมแล้วแม่นี่ แม่โลนเพิ่น กับแม่นี่เครื่องดำแม่สาวประมาณ145ถึง2นะครับเนาะ เดี๋ยวขอเบอร์โทรให้ รับประกันตำนี้ให้เลย
ครับประกัน
นะครับนี่เอาฝากเบอร์โทรให้นะครับผม
084
084
4740
4740
782
782นะครับเนาะ
อำเภอเมืองยโส
อำเภอเมืองยโสธรต่อรองเอานะครับบัดนี้ขอบคุณหลายๆครับ ไปเบิ่งหน้าตาสองตัวราคาเดียวกันนะครับเนาะ มักตัวใดก็ต่อรองเบิ่ง หลุนธรรมชาตินะครับนี่